สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ปาก็จะมารีวิวนะครับ ทดลองขับนะครับสั้นๆนะฮะ ไม่ยาวมากนะครับของเจ้าตัว New นะครับ Yaris ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตอนนี้มันก็อยู่ในรุ่นของตัว Premium นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า ออปชั่นเนี่ยให้มานะครับค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับสีปกตินะครับแต่ถ้าสีพิเศษอย่างเช่นสีขาวมุกสีแดงนะครับหรือว่าสีเป็นซีเมนต์นะครับ cement grey นะครับก็จะเป็นเพิ่มราคาอีก เจ็ดพัน บาทนะครับผมแล้วถ้า เลือกหลังคาดำนะครับก็จะเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับผม จากราคาปกตินะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะ กว้างเหมือนเดิมเพราะว่าตัว body ของตัวห้าประตูเนี่ยนะฮะยังเป็น body เดิมอยู่นะครับแต่ในส่วนของตัวฟังก์ชันที่ให้เข้ามานะฮะค่อนข้างที่จะมีความ เขาเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าไม่กักนั่นเองนะครับผมอ่ามีอะไรกันบ้างพามาดูนะครับ เอาตรงหน้ามาก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เลยก็ มาติดแผ่นพวงมาลัยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพรีเมียมนะเป็นตัวรองท็อปนะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบเรืองแสงแล้วนะครับแล้วก็เป็นจอแสดงผลนะครับ อ่าด้านขวาล่างด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับผม ต้องบอกเลยว่า ดูสวยนะครับ ดูสปอร์ตมากแล้วก็ multifunction พวงมาลัยเนี่ยนะครับก็ควบคุมเครื่องเสียงนะครับรับโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเครื่องเสียงของเราเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเครื่องเสียงจอขนาดเก้านิ้วนะครับตัวนี้เลยนะฮะขนาดเก้านิ้วเลยซึ่งเก้านิ้วเนี่ยจะมีในตัวท็อปกับตัวรุ่นรองท็อปนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Smart ก็จะเป็นแปดนิ้วนะครับตัวสปอร์ตจะเป็นเจ็ดนิ้วนะครับผมก็จะไล่กันไปนะฮะ แล้วก็ตัว ตัวแอร์นะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะเหมือนตัวรุ่นที่แล้วคือเป็นจอแสดงแบบแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็นแบบกดนะครับผมสีเป็นแบบ piano black ดำเงานะครับตัวนี้จะเป็น piano black ดำเงาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัวคิ้วตกแต่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ เทานะครับ ถ้าเทาซาตินมันจะแบบเทาสว่างเนอะแต่ตัวนี้มันจะรมดำนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะตัวนี้แล้วก็ช่องแอร์ตรงนี้เนี่ยดูมีความเป็นเป็นแบบเทาดำนะครับดูสีแบบแปลกตาขึ้นนะฮะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องนะครับสองตัวที่วางแก้วน้ำขวดน้ำได้สองตำแหน่งนะครับ ตัวเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์แบบเกรดไทยนะครับแบบฟันปลานั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ขับเป็นเกียร์สปอร์ตได้แล้วก็เป็นเกียร์ต่ำก็มีด้วยคือเกียร์ บี นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม อ่าแล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยจุได้สี่สิบสองลิตรนะครับ ก็ถ้าวิ่ง ค่าค่าความเร็วเฉลี่ย แปดสิบ ร้อยนะก็บอกเลยว่าโอ้วิ่งได้หลายร้อยกิโลเลยนะครับ อืมนะแล้วก็ตัวฐานเกียร์เนี่ยจะเป็นแบบ piano black ดำเงาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะก็ดูสปอร์ตดูสวยนะครับ ซึ่งลักษณะของตัวเกียร์ก็จะเหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนจากจากเดิมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้ครับ จะมีช่องเสียบนะครับ เอาไว้เลื่อนเกียร์ว่างนั่นเองนะ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ชี้ดูตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าใส่เกียร์ว่างได้สบายๆเลยครับ ใช้งานไม่ยากเลยคือนำไส้กุญแจนะครับ จากตัวรถเนี่ยนะฮะเอามาเสียบนะครับ ซึ่งกุญแจก็เป็นกุญแจแบบ แจ็คเอ่อเป็นแบบ smart key ด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็จะมี push start มาเข้าดูนี่ต่อนะครับ push start ด้านขวานี้นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมาพร้อมกับ smart key ด้วยนะครับ ล็อกปลดล็อกรถเนี่ยผ่านกดได้จากปุ่มที่ประตูได้เลยนะครับผม แม่ดีมากๆเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบหนังนะครับ และด้ายก็เป็นด้ายแบบสีเทา นะครับด้ายแบบสีเทานะครับผม ช่วงล่างเนี่ยต้องบอกเลยว่า ให้ความสัมผัสนิ่มเหมือนเดิมนะครับ นิ่มเหมือนเดิม แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยดีเหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ สองทิศทางนะฮะ แอร์แบ็กตัวนี้เนี่ยปักจะบอกว่า มีให้ทั้งหมดเจ็ดลูกเลยทีเดียวนะครับเจ็ดลูกเป็นไหนบ้างนะครับ ด้านหน้าสามนะครับหนึ่ง สองใต้ตรงเข่าคนขับเนาะแล้วก็สามตรงนี้สี่ ห้าคือตรงเสานี่ครับเสา A ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เสา C นะครับซ้ายขวาด้วยนะฮะ นี่อันนี้เสา A แล้วก็เสา C ด้านหลังนะครับ <laughs> ปักไม่ปักไม่เอาไปให้ดูนะ <laughs> นะครับ ตัวไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ ผมมีให้ตั้งด้วยนะฮะแล้วก็มีระบบ Follow Me Home ด้วยนะครับ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะมีแบบอัตโนมัติแล้วด้วยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับ เอ่อที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะฮะซึ่งตัวนี้พิเศษก็คือว่ามาดูตรงนี้ต่อครับ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติแล้วด้วยนะครับ โอ้โห ออปชันนี้ไม่กักเลยนะฮะ เหมือนในรุ่นพี่อย่าง Camry หรือว่า Corolla Cross เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีนี่ครับ กล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะฮะตัวนั้นนะครับ เป็นของแท้โตโยต้าเลยนะครับ แล้วก็พิเศษที่สุดก็คือ ตัวนี้จะมีสองตัวเรดาร์ด้วยคือระบบ Safety Sense นั่นเองนะครับ มี Pre-Crash Safety นะครับ แอล ดี เอ มาให้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ ครับตัวนี้นะครับ โดยจะมีเรดาร์จากตัวโลโก้ ด้านหน้ารถของ Toyota นะครับ และที่สำคัญคือมีระบบ กล้องมองรอบคันด้วยนะนะครับกล้องมองรอบคันก็คือเป็น Panoramic View Monitor นั่นเองนะครับ พร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับ จะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ นะครับ นี่ช่วงล่างนี้ก็คือขึ้นลงสะพานเนี่ยให้ความรู้สึกนิ่มนะครับขับสบายนะครับผม มาดูด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับและพับไฟฟ้านะครับ <laughs> พอดีแดดเข้านิดหน่อยนะ ปรับและพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับผม อ่า ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวที่เปิดฝาโปร่งหน้าอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เปิดฝาน้ำมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นแผงควบคุมนิดนึงนะครับ หน้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับมีปุ่มอะไร บี เอส เอ็ม นั่นเองนะครับ อันซ้ายบนนะครับ บี เอส เอ็ม ก็คือตัว Blind Spot Monitor นะฮะ เตือนมุมอับนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี สัญลักษณ์นะครับ ตัว บี เอส เอ็ม อยู่ที่กระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะครับ พร้อมจะเตือนรถที่แซงขึ้นมาในมุมอับเป็นสัญลักษณ์สีส้มนะครับผม ถัดมาด้านขวาคือตัวปิดระบบ ที อาร์ ซี นะครับ คือปิดระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะฮะ ถัดมานะครับก็คือระบบนี่แหละครับ Pre-Crash Safety นะครับ เตือนก่อนการชน ถัดไปที่เป็นรูปตัว A แล้วก็รูปครึ่งวงกลมนะครับ ก็คือระบบปิดปิดหรือเปิดระบบ Start and Stop System นะครับ หรือว่าเวลาเราจอดรถเนี่ย เราเหยียบเบรกไว้เนาะนะครับ ตัวตัวเบรกเนี่ย พอเราอยู่เกียร์ D นะครับ เครื่องจะดับถ้าเราไม่ได้ปิดระบบ Start and Stop System เรากดปุ่มนี้เพื่อปิดมันนะครับ กดเพื่อปิดมันนะ พอกดปุ๊บเนี่ย เครื่องจะไม่มีการดับหรือติดนะครับ เครื่องจะติดตลอดเวลานะครับ บางทีใครรำคาญเนาะ ส่วนอันที่อันอันอันล่างขวานะครับ จะเป็นปุ่ม เปิดการใช้งานหรือปิดการใช้งานของระบบ แอล ดี เอ หรือว่าเตือนออกนอกเลนนั่นเองนะครับ อ่าซึ่งบอกเลยว่าเป็นระบบที่ช่วยในการควบคุมรถนะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือถนนเนี่ยจะต้องมีเส้นถนนที่ชัดเจนนะครับ ที่เรดาร์สามารถที่จะ ตรวจสอบเห็นเส้นถนนได้ชัดเจนนะครับ ระบบถึงจะทำงานนะ โอเค นะครับ ซึ่งจะบอกเลยว่า รุ่นพรีเมียมเนี่ยนะครับ ให้กันมาแบบว่า ไม่กักกันจริงๆนะครับ จอ เก้า นิ้ว ระบบ Panoramic View Monitor นะครับ Airbag นะครับ อ่านอกจาก Airbag แล้วจะบอกว่ามีเขาเรียกว่าระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย เสริมระเบรก บี เอ กระจายระเบรก อี บี ดี ช่วยการทรงตัว วี เอส ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ลงทางลาดชัน เอช เอ ซี นะครับ โอ้โห แล้วก็ Pre-Crash Safety อีก Blind Spot Monitor อีกนะครับ กระจกปรับลดแสงอัตโนมัติอีกนะครับ ถ้าเจอรถสูงๆตามข้างหลังนะฮะ โอ้โห แล้วก็เบาะหนังภายในดำด้วยนะครับ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถมาจากโตโยต้าเลย แล้วก็ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะ มีเซ็นเซอร์ตัวนี้นี่ นะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า โอ้โห แอร์แบ็กเจ็ดลูก <laughs> คือออปชันเนี่ย เยอะมากๆเลยตอนตอนปักเห็นออปชันครั้งแรกแบบ โอ้โห ในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วเนี่ย คุ้มเกินคุ้มจริงๆนะครับ ซึ่ง ทุกอย่างก็คือ warranty จากโตโยต้าเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะ มาจากโรงงานเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าขับมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ช่วงล่างค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็ การเก็บเสียงจากภายนอกเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มองได้สบายตาโล่งนะครับ อ่า อย่างคันนี้ที่ปักขับมาเนี่ยนะครับ บานหน้าฟิล์ม สี่สิบ นะครับ ด้านข้างฟิล์ม หกสิบ นะครับ แล้วก็ด้านหลังฟิล์ม แปดสิบ นะครับ ผมก็ให้ความรู้สึกที่เย็นสบายตานะครับ ไม่สว่างไม่มืดเกินไปนะครับผม นี่ครับจอเก้านิ้ว สวยมากๆนะฮะ พวงมาลัยก็เบาด้วยนะครับผม จับถนัดมือดีมากเลยนะฮะเบรกก็ตอบสนองตั้งแต่พอเราเริ่มแตะปุ๊บเนี่ยเบรกก็จะเริ่มหน่วง ความเร็วรถเลยนะครับไม่ใช่แบบโอ้เหยียบไปแล้วโหวงไม่ใช่อย่างนั้น เหยียบปุ๊บ มันจะเริ่มรู้สึกเลยว่ารถเนี่ยเริ่มชะลอแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันที่รองรับคือเกรดต่ำสุดคือ อี ยี่สิบ นะครับ โซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าก็เติมได้นะครับ อืมโดยฝาน้ำมันก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่เดิมนะครับผม เดี๋ยวปลั๊กจะ ขออนุญาตเข้าไปเติมน้ำมันนะครับ อืมขับมาสักพักนึงแล้วก็ต้องบอกเลยว่าออปชันเขานี่เหลือๆจริงๆนะฮะแล้วก็การขับขี่เรื่องความประหยัดไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็ การเก็บเสียงต่างๆดีมากๆนะครับ เนี่ยครับการเลี้ยวก็เบามือมากๆนะฮะสุภาพสตรีขับเนี่ยบอกเลยว่าไม่เมื่อยแน่นอนนะครับไม่เมื่อยแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวระหว่างที่รอเติมน้ำมันอยู่นะครับแล้วก็ลองเรียกฟังก์ชันนี่ครับกล้องมองรอบคันนะครับนี่ก็เปิดไฟเลี้ยวขวา นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย นะครับนี่ก็จะมีภาพขึ้นมาแบบนี้นะ กล้องก็ค่อนข้างจะมีความชัด ทีเดียวเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตัวฟังก์ชันตัว บี เอส เอ็ม ก็คืออยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ ที่เป็นรถ ตรงนี้เห็นไหมชี้ให้ดู นี่ <laughs> นะครับมีอยู่ทั้งซ้าย และขวาเลยนะครับนี่ นี่คือซ้ายนะครับอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะนี่มีรถจอดอยู่ นี่ก็จะเป็นภาพจากกล้องมองหลังนะครับแล้วก็กล้องมองรอบคันครับของตัวรถ อืมฮะก็ ต้องบอกเลยว่าความชัดเขาเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองได้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ อืม นะครับเปลี่ยนมุมมองได้ด้วย นะครับ ต้องบอกเลยว่าออปชันนี้เนี่ย ใครที่ขับรถไม่ค่อยคล่องนะครับ หรือว่าเข้าไปที่แคบๆหรือว่าออกจากซอยออกจากอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฟังก์ชันตัว Panoramic View Monitor เนี่ย ดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัววิทยุเนี่ยนะครับอย่างนอกจากเรื่องเอ่อ Panoramic View Monitor แล้วเนี่ยก็ยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับโดยเสียบจากสาย ยู เอส บี ตัวนี้นะครับต้องเป็นสายแท้นะครับ อ่าแล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตได้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตตรงนี้ครับนี่ สองวัตต์นะครับแล้วก็เบรกมือนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าออปชันให้มา ล้นๆกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ก็เป็นเสียงของฟังก์ชันระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับหรือว่าเตือนรถตัดหลังนะครับผมซึ่งจะมาพร้อมกับระบบ บี เอส เอ็ม นั่นเองนะฮะ ที่มากับตัวรถนะครับโดยจะมีนี่ครับ นี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ ด้านขวาเลยนะครับนี่ชัดเลยนะครับ โดยจะมีไฟสีส้มขึ้นมานะครับเป็นตัวเตือนนะครับ จะมีในรุ่นพรีเมียมขึ้นไปนี้นะครับผม ไปครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของฟังก์ชันระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับ หรือว่าเตือนรถตัดหลังนะครับผม ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบ บี เอส เอ็ม นั่นเองนะฮะ ที่มากับตัวรถนะครับ โดยจะมีนี่ครับ นี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ นี่ชัดเลยนะครับ โดยจะมีไฟสีส้มขึ้นมานะครับ เป็นตัวเตือนนะครับ จะมีในรุ่นพรีเมียมขึ้นไปนี้นะครับผม ตอนนี้ปก็ได้ลองขับความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือสักประมาณเอ่อหกสิบแปดสิบนะครับ เมื่อกี้ก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยครับกดปุ๊บเนี่ยก็มาเลยนะฮะ อัตราเร่งนะครับ ไม่ได้อืดเลยนะครับผม เสียงที่เรากันได้ยินอยู่นี้นะครับ ก็คือเสียงเตือนคาด belt นั่นเองนะฮะ ก็ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบคาด belt นะครับ ก็จะเจอกับเสียงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นเสียงที่แสบแก้วหูใช้ได้พอสมควรเลยนะฮะ เนี่ยครับ มันก็จะเตือนให้เราเนี่ยคาดนะครับ เราก็ต้องคาดนะครับ ครับ ซึ่งปักแนะนำทุกครั้งนะครับ ก่อนจะออกรถนะครับ ให้คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนทุกครั้งนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านนะครับ แล้วก็บอกให้คนข้างๆ หรือคนที่นั่งด้วยเนี่ยคาดด้วยครับ เพราะว่ารถ Yaris ของเรานะครับ มีสาย belt ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับผม รวมถึงคาร์ซีทด้านหลังก็มีให้ด้วยนะครับ อืม ก็ต้องบอกเลยว่าขับมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ ช่วงล่างดีนะครับ นิ่มนะครับ นิ่มในระดับหนึ่งเลยนะ อาจจะไม่นิ่มมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การเก็บเสียงเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็แอร์ แอร์นี่บอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ครับพอเปิดสิบเก้านี่ก็เย็นเกินนะฮะ ตอนนี้ก็ถ่ายอุณหภูมิภายนอกนี่ก็บอกว่าน่าจะมีสามสิบกว่านะนะครับ <laughs> ร้อนมากๆเลยนะในช่วงของเดือนมีนานี่เองนะครับผม โอเคครับ แล้วก็จะรีวิวสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Yaris นะครับ Premium นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะฮะ ใครสนใจก็สอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้นะครับ หรือว่ามาทดลองขับก็ได้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ พิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ รถก็พร้อมส่งมอบครับ รถรับได้เร็วนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ